สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เสือตกถังพลังเงินดี งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ให้เลขเด่น หก ห้า เลขชุดสามตัว เจ็ดห้าสาม แปดห้าสี่ เก้าห้าหก หนึ่งห้าเจ็ด สี่หกสาม สามหกสี่ หนึ่งหกห้า หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดแปด เลขชุดสองตัว ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดแปด ระวังเบิ้ลหาม สามหกหก หกหก หนึ่งห้าห้า ห้าห้า ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม เลขเด่น สาม เข้าหลักหน่วยล่าง สี่ เข้าหลักร้อยบน คู่เด่นบนลุงอีทงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ให้เลขชุดสองตัวบน เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด คู่เด่นล่างลุงอีทงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ให้เลขชุดสองตัวล่าง ศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด แปดสาม แปดเจ็ด ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม เลขชุดสองตัว สามห้า เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง ห้าสาม คู่มือเสี่ยงโชคงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ให้เลขเด่น หก สอง ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ด ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค สี่ ศูนย์ ห้า เข้าสามตัวบน นำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมจัดเป็นชุดสองตัว สองห้า สองหก สองเจ็ด สองเก้า สองศูนย์ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกเจ็ด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ